อ่า สวัสดีครับ พามาชมสวนกล้วยนะครับสวนกล้วย พอเราปลูกไว้เออ มีพันธุ์ใดแล้วแม่นี่ หลายพันธุ์เลย
หอม
อืมอันนี้เพิ่งตัดหญ้านะครับ พื้นมันจะสะอาด เย็นดีครับแต่ว่ายุงหลายทางใน
กล้วยดำอินโด
ไหนกล้วยดำอินโด เดี๋ยวพามาชมกล้วยดำอินโดนะครับ ตืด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 
กล้วยเล็บมือนางกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยหอมบ่นี่
ว่าไปตัว
กล้วยหอมนั่นกล้วยหอมบ่นี่
แอน
นี่กล้วยหอมนะครับ
ใครสนใจ
ใส่ก็ทีมันแก่นี่บ่
แอน นี่ครับตัวใครสนใจ
อืม หกเครือครับที่แก่แล้วพร้อมขายนะครับใครสนใจ ใครสนใจ ทักมานะครับ ไหน อู้ไม่ได้ขอมาจากเครือสวนกล้วย หลายเลยครับกำลังสีออกหลายเครือเลยหกเครือ อันนี้ยังนี่กล้วยหอมบ่นี่
เหมือนกัน
กล้วยหอมอันนี้ก็กล้วยหอมนะครับ หอมทองหอมทอง อันนี้ก็กำลังสีออก
ปีใหญ่แค่นั้น
หืม
นี่น้ำว่าของหัวน่ะ
อันนี้น้ำบ้าโอ้ สวยๆเลยนะครับ อันนี้กล้วยหอม จักหวีประมาณจักหวีนี่ จักหวีเดี๋ยวบ่
ปีหาหวี
อู้
หาหวี
อู้
นับเบิ่งจ้ะล่ะ
กำลังแก่นะครับหกเครือครับให้สนใจกะ ทักเข้ามาครับอู้ ปีคืองามแท้ ใช่ละ
ว่าเนี่ย
อู้ อันนี้น้ำว้ายักษ์ครับผมปีปีใหญ่เลยนะครับปีใหญ่เลยอู้ ให้เทียบแขนนี่ อู้ใหญ่เลย ใหญ่เลย สวนกล้วย
น้ำข้าว
ไหนเล็บมือนางอู้เล็บมือนางกับมีคากับมีนะครับคากับมีใครจะได้คาไป ต้ม ไปปลูก ไปลวกกับแจว สดดีดี <laughs> อู้น้ำว้า นี่ยังนี่ต้นนี่ยังพักขาบ่นี่สตอบ่นี่อู้สิได้กินสตอจ้ะเนาะสตอกำลังใหญ่นะครับสตอ
มีเนื้อนาง
อืม เล็บมือนางเล็บมือนางก็มี กล้วยสมปีครับนี่นี่หลายหลากหลายสายพันธุ์ นอก็ขายนะครับนอ ไปอยากได้นอ จำซื้อเบิดมันบ่เบิด ลองถักมาถามว่าพันธุ์นี่มีบ่นะพี่อยากได้นอไปปลูก แบ่งปันครับผมแบ่งปัน เออ ท่านใดดิ อืมเป็นผู้นางบ่
เล็บมือนาง
อู้เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกันนะ
พูนต้นนู้นนี่มันแก่ลูก
โอ้ สวย นี่คือโค้งขึ้นแนวนั้น
นี่
อันนี้เป็นไงดิ
นั่นละอันนี้
มันขึ้นหน่วยว่าไงอันนี้
เล็บมือนางมันแก่
แกขึ้นหน่วยว่าไง
น้อยแน่นเลยแน่นเปี้ยเลย
เห็นเปียเลยบ่
มันสั้นเลยเล็บมือนางนั่น มันต้นมันพันมัน มันคือหอมท้องเหรอ
โอ้โห ไหนกะเพราอยู่ไหนกะเพราอู้บักพร้าว
นางนี่กะเพรา
บักพร้าวอู้โอ้กะเพราเนี่ย นะครับ อู้ตัวนี้คือลายกอดนอแท้พี่เย็นดีแต่ทางไหนนี่ อันนี้คืออะไรดำอินโดบ่ อู้ อันนี้ดำอินโดนะครับคือมุดหลายเคียอู้ยมุดกัด มันบ่โดกนะครับยังห้วยยังนี่ <laughs> มือโดนปลาชะดะไปครับมือโดนปลาชะดะไป ดำอินโด อันนี้ อู้นี่เป็นเครือใหญ่นี่ สวยๆเลยดำอินโดมีนอบ่นี่ อู้คือมีบักแตงโมนำ ว้ายรถกล้วยนี่พี่มึงดู อืมสมปีหลี สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยอยู่นี่สวนไผ่อยู่พูนอยู่พูนสวนไผ่ อันนั้นคลองนะครับคลอง ใส่ไก่ กำลังจะ ดำเนินการ นี่กำลังที่ขึ้นนะครับอือ โอเค
กำลังได้ที่ละน้อง